สวัสดีเพื่อนๆค่ะ พี่ตุ๊กตานะคะ ร้านเสริมสวย Tukta Salon & Baber นะคะ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ พี่ตุ๊กตาก็ จัดโปรโมชั่นนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ตั้งเริ่มตั้งแต่วันที่ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบ เอ่อสิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดมีโปรนะคะสิบเจ็ด ธันวานะคะสองห้าหกห้าถึงวันที่ ถึงวันที่สิบแปดมกรามกราสองห้าหกหกนะคะ ก็เชิญมาใช้บริการนะคะ พี่ตุ๊กตาก็จะมีโปร โปรเอ่อ เคมีนะคะ เคมีทำสีผม เคราตินนะคะ สีผมเคราตินพี่ตุ๊กตาก็จะจัดอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ทำยืดผมถาวรนะคะ ยืดตรงนะคะ ยืดผมถาวรเคราตินนะคะ พี่ตุ๊กตาก็จัดอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็มีดัดดิจิตอลด้วย ดัดดิจิตอลนะคะ ปรับโครงสร้างผมให้ด้วยนะคะ ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งเดือนเต็มหนึ่งเดือนเต็มนะคะ ก็พี่ตุ๊กตาก็ยินดีนะคะ ทั้งขอเชิญนะคะ เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เชิญได้นะคะ พี่ตุ๊กตายินดีค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ต้องลาไปก่อนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย